Good morning, everyone. Welcome back to our English with Teacher Mome. สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ How are you today? I am good. How are you today? I am good. So today we going to learn about vocabulary Module 6. If you ready, let's go. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่อง vocabulary กันนะคะ <coughs> ก่อนอื่นเลย vocabulary คืออะไรคะ vocabulary ก็คือคำศัพท์นะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์ประจำบทกันคำศัพท์ประจำบทที่ 6 นี้ things I can do ก็คือสิ่งต่างๆที่เราสามารถทำได้นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งก็คือ action verb นะคะ action verb ก็คือการกระทำการกระทำต่างๆของนักเรียนเองนะคะเรามาทบทวนกันนะคะว่ามันมีอะไรกันบ้าง ตัวนี้ มีคำว่าอะไรคะ jump J U M P jump แปลว่า กระโดด draw D R A W draw วาดใช่ไหมคะ sing S I N G sing ร้องเพลง hear H E A R hear แปลว่าได้ยิน see S E E see แปลว่ามองเห็น fly F L Y fly แปลว่าบิน read R E A D read แปลว่าอ่าน dance R A N C E dance แปลว่าเต้น run R U N run แปลว่า วิ่ง ใช่ไหมคะคำสุดท้าย cook C O O K cook แปลว่าทำอาหารอ่ะเดี๋ยวเรามาฟัง audio กันนะคะว่า native speaking เนี่ยเขาจะออกเสียงกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ
Jump,
Jump.
Jump.
Jump นักเรียนนะคะออกเสียงตามนะคะ
Draw,
Draw.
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 Sing,
Sing.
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 Hear,
Hear.
Hear.
Hear ได้ยิน
See,
See.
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 เห็น
Fly.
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 Fly บิน
Read.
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 Read อ่าน
Dance.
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 Dance เต้น
Run.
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 Run วิ่ง
Cook.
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 Cook ทำอาหาร
Drive.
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 Drive ขับรถนะคะ
Ride.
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 Ride ปั่นจักรยาน
Play football.
Play football.
Play football.
Play football เล่นฟุตบอล
Play the piano.
Play the piano.
Play the piano.
Play the piano เล่นเปียโนนะคะ
Swim.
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 Swim ว่ายน้ำ
Fish.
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 Fish ตกปลานะคะ
Play the drum.
Play the drum.
Play the drum.
Play the drum ตีกลองนะคะ
Play tennis.
Play tennis.
Play tennis.
Play tennis เล่นเทนนิสนะคะนักเรียนได้คำศัพท์ไปอย่างเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ รอบนี้เดี๋ยว teacher นะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเล่นเกมกันนะคะ Try to play game เป็น vocabulary นะคะของบทที่ 6 ของเรานะคะ Things I can do นะคะ <coughs> ตัวนี้เขาบอกว่าให้นักเรียน look, read and click on the correct picture นะคะ ก็คือว่าให้นักเรียนดู อ่ะ เดี๋ยวครูลดเสียงก่อนนะคะอ่ะให้นักเรียนดูคำสั่งนะคะ ดูภาพนะคะ อ่านคำตอบนะคะ แล้วก็คลิก on the correct picture ก็คือให้คลิกภาพที่ถูกต้องของคำศัพท์นั้นๆนะคะอ่ะถ้าเราพร้อมกันแล้วนะคะ ไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ Jump ตัวไหนคะ Jump คือกระโดดนะคะ
Jump.
Fishing ตกอะไรคะ ตกปลา เก่งมากนะคะ
Fishing.
Swimming. Swimming คืออะไรคะ ว่ายน้ำ
Swimming.
Play football. Play football เล่นอะไรคะ เล่นฟุตบอล
Play football.
Drive a car. Drive a car. A car คือรถใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ขับอะไรคะ ขับรถ
Drive a car.
Drive a car. Play the piano. Play the piano. ข้อไหนคะ เปียโนทับศัพท์ไปเลยนะคะ ภาษาไทยก็คือ เปียโนนั่นเอง
Play the piano.
Run วิ่งนะคะ run วิ่ง
Run.
ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยาก ไม่ยาก Ride a bike. Ride a bike. ปั่นอะไรคะ ปั่นจักรยาน
Ride a bike.
เก่งมากเลยค่ะทุกคน Well done. อ่ะคำศัพท์ไม่ยากใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ teacher จะเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็ฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ เลือก teacher จะนับ 1 2 3 แล้วก็จะกดเฉลยนะคะ ว่านักเรียนน่ะเลือกข้อตอบคำตอบนะคะ ได้ถูกต้องไหมอ่ะให้เวลา 3 วิต่อข้อนะคะ เพราะว่าในนี้ก็จะมีเวลาเดินอยู่เนาะ ให้นักเรียน teacher จะนับ 1 two three แล้วก็เลือกคำตอบ แต่ว่าพอเปิดคำถามขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนน่ะลองทำดูว่าตัวเองอาจจะตอบถูกไหมนะคะ แล้วก็รอดูคำตอบจาก teacher นะคะ โอเค ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมดินสอนะคะ ขึ้นมาเพื่อที่จะเขียนคำตอบนะคะ Try to answers นะคะ the question ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนคำตอบลงไปในกระดาษก่อน พอ teacher เฉลยอ่ะถูกหรือผิดนักเรียนก็กาถูกหรือผิดนะคะ แล้วก็นับคะแนนดูว่าตัวเองน่ะทำคะแนนได้เยอะขนาดไหนนะคะลูกอ่ะโอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ Swimming. One, two, three. Swimming.
Swimming.
Next, play the piano. One, two, three. Play the piano.
Play the piano.
3 วิทันไหม Jump เออ jump, jump. One, two, three.
Jump.
Next, run. One, two, three. Run.
Run.
เหลืออีกสี่ข้อ Fishing. One, two, three. Fishing.
Fishing.
Ride a bike. Ride a bike. One, two, three. Ride a bike.
Ride a bike.
Next, play football. Play football. One, two, three.
Play football.
ถูกไหมคะ ข้อสุดท้ายแล้ว Drive a car. Drive a car. One, two, three.
Drive a car.
Well done เก่งมากเลยนะคะเด็กๆใครถูกหมดนะคะ <coughs> Very good มากเลยนะคะ ครูคิดว่านักเรียนคงจะถูกหมดนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ นักเรียนก็ลองทำงานนะคะขออภัยค่ะ ลองเล่นเกมนะคะ แล้วก็ practice vocabulary ต่างๆนะคะ ฝึกนะคะ ฝึกฝนท่องจำนะคะคำศัพท์ต่างๆ ประจำบทของเรานะคะ วันนี้ teacher ก็จะให้นักเรียนไม่มีงานนะคะ วันนี้แค่อยากให้นักเรียนนะคะ enjoy the game นะคะ มาเข้าร่วมสนุกกับการเล่นเกมของเรานะคะ ในวันนี้อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ that's all for today. See you again next time ค่ะ บ๊ายบาย.